สวัสดีครับเพื่อนๆครับมา วันนี้มาดูสามคันนี้จากสำนักเรานะครับ ที หนึ่งร้อยยี่สิบ ที ร้อย มาดูคันแรกฮะคันนี้เป็น Edge Cafe ครับ Limited Edition นะครับมีเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย คันจากทั่วโลกและในไทยมีเพียงแค่ไม่กี่คันเท่านั้นนะไม่ถึงสิบคันด้วยนะครับแล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยอยู่ในร้านเราประมาณสามคันให้เรามาแต่งให้มา custom ตัดท้ายจัดทรงให้ใหม่นะครับเพื่อนๆลองดูฮะ ความพิเศษมันคือสีถังสีฝาครอบข้างนี่ฮะ Edge Cafe สีจะออกแบบว่าด้านๆมีลายค่าถังลักษณะแบบนี้นะครับ คันนี้ให้ผมหารถให้วิ่งมาแค่ สองพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองฮะ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี แล้วก็มีการแต่งจัดทรงเรียกว่าใส่ของแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นโช้คนะครับ ทุกอย่างสวยงามครับชุดเรือนไมล์ด้านบนลองดูฮะนี่ฮะมอเตอร์แกเจ็ตนะครับแผงคอบน ไฟหน้าเปลี่ยนใหม่ทุกอย่างสวยๆเลยฮะ เข้ากับรถโทนดำด้านมากๆฮะคันนี้ฮะลองดูนะครับ สวยงามมากๆหล่อๆเลยครับถัดมาอีกคันหนึ่งเป็น ที ร้อยครับผม ที ร้อยคันนี้ก็ จัดโช้คหลัง Öhlins สีทองนะครับจัดทรงใหม่เปลี่ยนยางเปลี่ยนท่อ สีนี่เงาแวบๆคันนี้ก็หารถให้นะครับวิ่งมาประมาณหกร้อยกว่ากิโลฮะต้องบอกว่าใหม่สุดๆครับเจ้าของเดิมเนี่ยรักษามากแล้วก็ บอกว่าอยากขายให้ผมผมก็รับมาอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็มีเจ้าของใหม่เรียบร้อยแล้วพร้อมจัดทรงให้ครับ คันนี้อ่าเดี๋ยวให้ดูนะฮะ เลขไมล์วิ่งไป สี่ร้อยสิบสามกิโลครับน้อยสุดๆน้อยมากๆนะครับแล้วก็มาจัดทรงใหม่อย่างหล่อครับหล่อแบบหล่อจริงๆฮะ ติดสปอตไลท์เปีย ซ้ายขวา เรียบร้อยนะครับ อย่างกับป้ายแดงครับผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็โอ้โหสวยจริงๆฮะ สีเงาวิ้งวิ้งครับ ทรงหล่อๆครับ สีนี่แบบว่าเหมือนเคลือบแก้วมาเลยฮะสวยจริงๆครับเพราะว่ารถวิ่งแค่สี่ร้อยกว่าโลเท่านั้นเองฮะ และอีกหนึ่งคันคันนี้อยากจะให้ดูว่าเป็น ที ร้อยเหมือนกันคันนี้ก็ไม่แพ้คันนี้นะครับวิ่งมาประมาณ ห้าหกร้อย กิโลเท่านั้นเองน้อยสุดๆครับคันนี้ก็หารถให้เขาเหมือนกันนะครับได้รถดีๆแบบนี้มาก็คว้าไว้ก่อนนะครับ คันนี้เจ้าของอยากทำสีใหม่ครับแล้วก็มีลายเซ็นด้วยนี่ ของพี่น้อยนะครับคันนี้ก็ต้องบอกว่าจัดเต็มๆเหมือนกันครับใส่ของแบรนด์แทบจะทั้งคันเลย นะครับ ด้านนี้จะเห็นชุดด้านบนโล่งๆคลีนๆฮะเปลี่ยนแผงคอใหม่ของที่ร้านนะครับเป็นของแต่งนะครับไส้สปริงหน้าเป็น Öhlins นะครับแล้วก็ไฟหน้าเปลี่ยนใหม่ครับ ก้มมาดูตรงนี้ฮะตามมาตามมาฮะ จานเบรก Galfer ครับ เบรก Beringer แล้วก็นี่ฮะชุดสายถักเราก็เปลี่ยนให้ใหม่มุมนี้จะเห็นกาดหม้อน้ำเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยของที่ร้านนะครับแล้วก็มุมนี้จะเห็น นี่ฮะกันสะบัด Öhlins นะครับผมคันนี้ก็ต้องบอกว่าหล่อจริงๆฮะ หล่อแบบนี้ใช้งานได้จริงด้วยนะครับทั้งสามคันเลยฮะเพื่อนๆฮะ สวยมากๆลองดูฮะ สไตล์นี้เนี่ยขี่ง่ายขี่สบาย ใช้งานได้ทุกวันนะครับเขาเรียกว่าเป็นแนว tracker ครับเพื่อนๆแบบนี้ใครขี่ Triumph อยู่นะครับเบื่อทรงเดิมก็เอามาจัดทรงได้ครับ แบบนี้เราทำมาเยอะแล้วครับหล่อๆแบบนี้ออกไปหลายคันมากๆครับผมฝากผลงานด้วยครับ